ก็รู้สึกว่าไม่ได้ตีดีเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าดีที่ไม่ได้ยอมแพ้แล้วก็สู้ต่อค่ะ ก็กลับมาตอนแรกขึ้นไปห้าแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกท้อนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็กลับมาเบอร์ดี้เบอร์ดี้สามอีกสามเบอร์ดี้ก็รู้สึกภูมิใจที่ตัวเองไม่ได้ยอม ถ้าก่อนเริ่มแมตช์นี้บอกหนูว่าหนูจะจบที่หนึ่งโอเวอร์พาร์แล้วก็ได้เล่นวันเสาร์ด้วย หนูก็พอใจมากเลยนะคะ แต่ว่าพอขึ้นไปขึ้นไปนำร่วมแล้ว แล้วก็หล่นมานิดมันก็รู้สึกเสียใจ แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็จะเก็บไว้แล้วก็กลับมาทำดีขึ้นปีหน้าค่ะหลังจากนี้ก็จะพักนิดนึงค่ะ จะไปเล่นสงกรานต์ <laughs> ไม่ได้เล่นมาหลายปีแล้วค่ะก็ก็รู้สึกดีที่พรุ่งนี้จะกลับแล้วก็กลับเมืองไทย จะได้เจอครอบครัว จะได้เจอแมว <laughs> แล้วก็หลังจากนี้ก็จะซ้อมหนักขึ้น น่าจะต้องออกกำลังกายหนักขึ้นค่ะ เพราะว่ารู้สึกล้านิดนึงค่ะ